เสียงมันบ่ดัง
สวัสดีจ้า ทักทายพี่น้องทางวิดีโอนำเด้อค่ะ
<laughs>
อืม
แต่สรรหาคำเว้า กินบักขามอีกแล้วค่ะ ว่างหั้น
คนเฒ่า
กินบ่เซาซบเซาปากแม่นธิดาลาว กินได้ก็บ่พี กินเปลียง ซุมนี้กินเปลียง
อืมแต่แต่ว่าช่วงนี้นะ
เป็นจั่งใด
หนูเข้าห้องน้ำดุเลย
ติ โอ้ ระบบขับถ่ายดีเนาะ
เพราะว่าหนูกินยาฆ่าแม่ท้อง
โอ้ โอ้ บัดนี้กินยาฆ่าแม่ท้องแล้วก็สิดีติ คันสิอ้วนอยู่ดอกเนาะ
แม่หนูเห็นหนูอ้วนขึ้นไหมอย่าลืมเห็นไหม
โอ๊ย สิทันอ้วนอิหยังไววาปานนั้นล่ะเนาะ ขาก็ขาจ่อยจ่อยอยู่ ทันได้อ้วนดอก แต่ว่ายายยายบ่มักเดะอ้วนอ้วน
ความ
ยายมักส่ำหนูนี่ล่ะ มันสิพอดี มันใส่ชุดงามแหม ถ่ายรูปออกมาก็พอดีพอดีปาน
ยังรู้ไหมความปรารถนา
แต่แต่นับถือแล้วไม่ได้ผอมนะ หนูก็ไม่ได้ผอมมากเท่าไรหรอก
ฮะ
มันก็ตามวัยของหนูนั่นแหละ
แต่ถ้าว่าหนูตัวอุ่นเอ้ยหนูตัวอ้วนน่ะหนูจะหยุดสูงเลยที
อา มันก็ไม่หยุดแต่ว่ามันจะสูงช้ากว่าเก่า
ไม่จะสูงช้า
แต่ว่าหนู หนูกินนมไปบัดนี้
หนูต้องกินนม
หนูกินอยู่อันตาตาจันน่ะเพิ่นย้านหนูบ่ตุ้ย
ขี้ข้าน
เออ
ขี้ข้าน
เพราะมันเอาเงินเดือนเพิ่นน่ะ
อืม
มาซื้อนมให้กินทุกเดือน
ทุกเดือน พู้นน่ะย้านหลานบ่อ้วน
เต็มตู้เพิ่นย้านย้านหลานบ่สูงเพิ่นว่าเพิ่นว่าโอ๊ยเตี้ยคือแม่มันซิน้อเตี้ยคือแม่มันซิน้อจำไง
เออย้านหลานบ่ย้านบ่สูงบ่สูง <laughs> โอ๊ย ตาก็จะมาแพงหลานเป็นแท้ ย้านหลานบ่สูง ย้านหุ่นบ่งาม
อืม
ย้านหลานเตี้ยคือแม่เม <chuckles> อาสละเอาเงินเดือนผู้เฒ่าเจ้าของพู้นเดะค่ะ ซื้อนมให้สุดาธิดาลาวกินนำ
อัน
ย้านธิดาลาวบ่สูง ซื้อนมจืดสู่กิน
ทั้งแพบพร้อม
เออ แม่ผึ้งก็ซื้อมาแล้ว
แฟบ
บัดนี้ อั่น เพิ่นก็เลยย้านหลานบ่สูงเหมือนกัน ซื้อมาให้หลานอีก เป็นห่วงลูกห่วงหลานเห็นหลายคนค่ะ เห็นลูกหลานหลายคน เหลือโตนแม่ผึ้ง เพิ่นก็เจียดเอาเงิน อั่น ที่เพิ่นได้ อั่น จากรัฐบาลพู้นเดะ คนละครึ่ง กับเงินเดือนผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปซื้อแฟ้บ
เอาบู
ซื้อผงซักผ้า ซื้อน้ำยาล้างจาน ซื้อ อั่น น้ำมันพืชมาไว้ท่าลูกท่าหลานค่ะ เห็นลูกหลานหลายคน ย้านลูกหลานบ่พอใช้พะนะ ป๊าด
อัน
ผู้เฒ่าบ่ได้ธรรมดาเดะ
พ่อผู้บอกว่า พ่อผู้บอกว่าบ่ต้องซื้อมา
อืม
ตาก็ว่า ตาเอาไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ตาเฒ่าแล้วบ่ต้องตาก็บ่ได้บำรุงหยังดอก
อืม อืม อา
เบิดแนวสิบำรุงแล้วมันเฒ่าแล้วตาว่า
<laughs> เอามาให้ลูกให้หลานซะว่าติ
เออ
ให้ลูกให้หลาน
ลูกหลานต้องบำรุงหลายตาว่า
เออ เขาสิใหญ่ไปหน้าว่าติตาว่า
ค่ะ
อั่น บ่ตานี่ จั่งคือตากับยายเว้าน่ะ เงินเดือนผู้เฒ่าตากับยายก็เอามาซื้อสู่ลูกสู่หลานกิน
อืมอย่าลืมก็ได้เงินเดือนผู้เฒ่าแล้วเหรอคะ
อุ๊ย ได้นานแล้ว ยายก็เอามาซื้อกับข้าว ทำกับข้าวให้พวกหนูกินกับตาหวังไง ถ้าลางเทื่อก็เอามาเสียค่าน้ำไว้ท่าลูกท่าหลานใช้น้ำ ใช้ซักผ้าซักแพร อาบน้ำอาบท่า
หนูจะจ่ายค่าไฟช่วยยายรุนเอง
ก็เอาเงินเดือนผู้เฒ่า โอ้ มันคือสิดีแท้ ขอบคุณหลายหลายค่ะ
เดี๋ยวท่านให้เยอะ
ค่าไฟ เออ แต่ว่าทันให้เดะ จ่ายแต่ปาก ก็สิบ่จ่ายแต่ปากไปทุเดือนทุเดือน แต่พัดเว้ามานี่คันแม่นให้ยายมันได้หลายแล้วเดะ แต่ว่าทันได้ให้จักเทื่ออยู่
หนูก็หันอยู่
อืม ทันให้เดะล่ะ ทันได้ได้นำจักเทื่ออยู่ ค่าน้ำค่าไฟ
อัน ตาจันคะหนูอยากถามว่า
อืม
วันนี้ตาเอาวัสลินทาปากหรือยังอย่าไปเอายาหมองทาปากนะ
<laughs> ซื้อหยังมาให้ตาแหน่ล่ะมื้อวาน
วัสลินค่ะ
อืม
ไว้ทาปากว่า
อืม
ตาอยู่บ้านคนเดียว
อืม
ตาไม่รู้ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง ตาก็เลยเอายาหม่องมาทาปาก
โอ๊ย มันบ่แสบติ
แสบ
<laughs> มาเฮ็ดไปทั่วแท้
บัดนี้หนูก็เลยเอา
อา
เอาครีมบำรุงปากมาให้ตาทา ตาทาขึ้นมาหอยปีหอยปี
อา <laughs>
หอยปี
เพราะว่าหม้องหมู่นี้ตาก็แตกแหมลูก นำหน้านำปากมันนี่มันแตก ตาก็เอาทาโลดแหล้ว
อืมตาก็เลย
อืม
ตาแบบนี้อันมันสิบ่เบื่อบ่หนูก็ว่าตาทายานวดน่ะมันสิเบื่อตัวอืม
<laughs> อันนี้เขาให้ทาบำรุงได้ ทาปากทาหน้าได้
อันนี้ ครีมทาผิวแบบที่ตาไปหลักใช้ของยายลุนนะ
เออ เราบ่ได้ลักดอก
เออ
ใช้นำกัน
จะซิมืดนั่นล่ะ
อืม
ตากะไปแอบใส่อะ
ก็มันผิวแตกเนาะก็ใช้นำกันยายก็บ่ว่าลักเดะ
ก็ใส่น้ำกันเนาะ วันนี้ตาก็เป็นเล็บขบด้วย
เออ
เป็นเล็บขบวันนี้ตาก็บอกว่าใส่แล้วมันดีขึ้นมันหายเจ็บ
อ๋อ
ตาก็เลยว่า
อา
หนูก็เลยซื้อเป็นของขวัญมาให้สองกระปุกเลยนะ
ปาด โอ
ตาสิใส่ท่านม้องสิว่าหมดอายุก่อนวะ
โอ้ พอดีเลยล่ะ หนาว ๆ ตาก็สิได้ทา
สองกระปุกบางใหญ่
ผู้เฒ่านี่มันสิเป็นหม้อง บ่แม่นเล็บขบดอกลูก มันเป็นนำ นำข้างนิ้ว นำส้นเท้านี่มันสิแตก เพราะว่าย่างดู๋แหน่ เทิงผิวหนังก็แห้ง บ่ได้บำรุงมันก็แตก นำมือจั่งซี้ก็แตกเดะลูก นำมือผู้เฒ่านำตาหวังจั่งซี้
เขาบอกว่า
นำนำปลายนิ้วจั่งซี้แตกหมดนำมือ
เขาบอกว่ามือยุ่ยตรงนี้จะเป็นคนดุมัน
อืม มันก็จับบักจอกบักจกดู๋ มันก็เลยวงแหวนมือใหญ่นั่น แบบจั่งซี้ของยายนี่ เพี้ย เพราะเพราะว่ามือเฮ็ดแต่เวียกจั่งซี้นะอันนั้นเอิ้นแหวนมือ
ไหนคะ อันนี้บ่
แหวนมือมันใหญ่นี่จั่งซี้ เพราะว่าใหญ่ เพราะว่าเราจับจกจับจอบ
มือยายนุนเป็นไดมีแต่แตก
มีแต่บาดแต่แผลตั่ว คนเฮ็ดเวียกเนาะ
มันมีบาดแผลเลยค่ะ
ไป อ่า อันนี้ก็มีดเอา อันนี้ก็มีดเอา โอ้ อัน อันนี้ไม่ อัน ติวไผ่ ติวไผ่ ที่ผ่าเออ
<laughs> มีแต่แนวเจ็บ
ผ่าไม้ไผ่จั่งซี้ก็ ผ่าแล้วแล้วยามสิหอบไปถิ้ม เอามือไปซาวไปก็บาดจ๊วด นี่ซะตั่ว กำลังสิดีแล้ว อันนี้มีดบาด
ตากระบาดแล้ว ตาจันกระบาดเอ้ยตาหวังกระบาดแล้วตาจันกระบาดแล้ว
เออ เฮ็ดเวียกผู้เฒ่าจั่งซี้ล่ะลูก เฮ็ดเวียกนั้นเวียกนี้ ปาดนั่นฟันนี่ มันก็เลยบาดเลยมีแผล
ยายนุ่นคะแล้วตาปลามันเกี่ยวกับอะไรคะมันขึ้นทำไม
จักมันเป็นเนื้อแข็งแข็งขึ้นลูก ได้ปาดได้เจาะออก ตาปลา ของยายก็เป็นหลายอันอยู่ได้เจาะออกหลายอันแล้ว
เจาะออกเองหรือว่าหมอเจาะให้คะ
แต่ว่าเดี๋ยว ว้าย ยายเอาเข็มแล้วจิ้มออกโลดแหล้ว เจ็บแหน่ก็อดเอา มันเป็นก้อนเป็นแข็งแข็ง แต่เพิ่นเอิ้นว่า พาเอิ้นว่าตาปลา อยู่นำฝ่ามือก็มีนิ้วมือจั่งซี้ กับอยู่นำ อั่น ฝ่าเท้าขอโทษเด้อค่ะ
มันคือเนื้อเยื่อที่
มันตายมันแข็งมั้งลูก มันเป็นเนื้อที่แข็ง อาจจะ
เป็นเชื้อราบ่
บ่ บ่แม่นเชื้อราดอก ยายคิดว่าเป็นเนื้อก้อนเนื้อแข็งแข็ง อาจสิเกี่ยวข้องกับว่ายายจับ ด้ามจกแข็งแข็งหรือเปล่า เพราะว่ายายเฮ็ดสวนเนาะ มันก็เลยมือตรงนั้นเลยจับดู๋สัมผัสดู๋
ยายรุนคะ
หือ
ตอนนี้ยายรุนมีตาปลาไหม
ไม่ค่ะ ยายเจาะออกหมดแล้ว
ถ้ามียายรุนไม่ต้องเจาะให้หนูเจาะให้หนูอยากทำ
โอ๊
สนุก
ย บ่ให้ผู้อื่นเจาะให้แหล้ว เจ้าของเจาะเอาแล้วสิรู้ว่าเจ็บน้อยเจ็บหลายเนาะ ผู้อื่นเจาะเขาบ่ได้คิดเดะ เขาคิดว่าเขาบ่เจ็บเขาก็จิ้มเอาจิ้มเอาโลดแหล้วเนาะ เราเจาะเอาตั่ว เราเป็นผู้เฮ็ดเอาตั่ว จั่งสิรู้ว่าเจ็บน้อยเจ็บหลาย
ถ้าหนูเกิดอ่ะจ๊ะ
วันนี้มันก็ดัง
เอาตาเชื่อมไม่มีเหรอเนาะ
ก็สิเชื่อมกับของน้องผึ้งแล้วเด้ Wi-Fi บ้านเราเนาะ
ผมบัดไปพูดมันก็บ่มี
มันบ่มีเนาะ มันไกลกันมันก็บ่ฮอดแหล้ว Wi-Fi <laughs>
มันเป็นหยังสาเหตุมัน
เน็ตเบิร์ด
มันเน็ตหมด เออ
เติมเงิน
แม่น <laughs> ธิดาตาตาจันค่ะ ให้เพิ่นถือโทรศัพท์ แม่ผึ้งเอาโทรศัพท์ให้เพิ่นเครื่องหนึ่งเพื่อสิได้ติดต่อสื่อสารได้ พี่น้องเอ๋ย เอาไปติดต่อสื่อสารบ่แม่นเดะค่ะ ไปเบิ่ง YouTube ลูกหลานร้องเพลงซื่อซื่อ เวลาเราโทรไปหาก็บ่รับคือเก่า เห็นอยู่ก็บ่รับแล้วว่าซั้น อ้าว <laughs> เอาไปไว้ถ้าติดต่อสื่อสาร ว่าอยู่จั่งใดแบบใด ห่ามื้อใดบ่เห็นออกมานาหาลูกหาหลานว่าซั้น โทรไปก็บ่รับคือเก่าค่ะ นี่หัวเราะกันอยู่นี่ว่า อ้าว แล้วสิเอา เอาแนวใดคันเอาไว้ท่าเบิ่งเพลงธิดาว่าซั้นว่า บู๊ย แต่เคลียร์หลานสาวอย่างเดียว
ตาเป็นคนน่ารักมากเลยนะ
น่ารักค่ะ น่ารักใจดี
ตัวเตี้ยๆตาน่ะ
แต่แต่ดูแลลูกหลาน
<coughs> ทุ่มเทกับลูกหลานมากเลยนะ
ใช่
เงินเดือนของแกนะแทนที่ตาจะเอาไปซื้อยามารักษาตัวเอง
อืม ใช่ แทนที่จะเอาไปซื้อเครื่องบำรุงตัวเอง แต่เอามาซื้อของให้ลูกให้หลานใช้ เพราะว่าตานี่เหลือโตนยายเหลือโตนแม่ผึ้งว่า เราก็ลำบาก ครอบครัวเราก็หลายคน ย้านลูกหลานบ่พออยู่พอกิน
แล้วคำว่าหมาจอก
คำว่าใช้บ่พอ
ตอนแรกหนูไม่เข้าใจความหมายนะ
อืม อีหมาจอกนี่คือเป็นคำที่ผู้ใหญ่เอิ้นลูกหลานที่รักลูก
ยิ่ง ไม่คิดว่าเป็นคำพูดเล่นๆ
รักก็เลยเอิ้นว่าจั่งซี้ ตาเพิ่นก็เจียดเงินออกไป บอกว่าสมมุติว่าเพิ่นให้เดือนที่แล้วเนาะค่ะ ที่ได้เงินคนละครึ่ง ตาก็สิเอาไปซื้อผงซักผ้า ไอ้น้ำปลา
ชูรส
ผงชูรส รสดี แล้วก็ไอ้เป็นพวกน้ำมันพืชจั่งซี้นะคะ เอามาไว้เรือนให้ลูกหลาน บัดนี้ก็บอกอยู่ พ่อภูก็ว่าอย่าเอามาซื้อเถาะตา ตาไปซื้อยา ซื้อแบรนด์ซื้อหยังกินพู้น เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว หมดแล้วล่ะแนวบำรุง อยู่กินจั่งซี้ก็พอแล้วล่ะ แต่ว่าลูกว่าหลานเขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเขาสิใหญ่ไปหน้าพู้น ให้เขาได้อยู่ได้กินว่าซั้นว่า
เป็นความรักที่
ตาก็เป็น
ไม่ต้องแบบแสดงเขาไม่ได้แสดงออกแบบแบบโกรธแบบอันนี้แสดงออกจากการกระทำแล้วก็จากใจ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ เป็นการให้ เป็นการให้ลูกหลานอีกแบบหนึ่ง คือการให้ ให้มีอยู่มีกินจั่งซี้ล่ะค่ะ อย่างยายอรุณกับลูกหลานนี่ก็สิมีดุบ้าง เพราะว่ายามบางครั้งก็ต้องอยากให้ลูกให้หลานเราเนาะค่ะ กระตือรือร้น อย่างธิดาลาวถูกดู๋กว่าหมู่ เพราะว่าธิดาลาวนี่สิเป็น เป็นเด็กน้อยอยู่บ่ค่อยเข้าใจ อย่างพี่ปรารถนานี่พี่ปรารถนาเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็สิบ่ได้เว้าดู๋ ที่ยายบ่ค่อยได้เว้าดู๋คือพี่ปรารถนาใหญ่แล้วค่ะ เพิ่นรู้จักความ เพิ่นบ่ค่อยได้ให้บอก แต่ว่าธิดาลาวนี่เพิ่นยังน้อยอยู่ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนี่ก็ โอ๊ย เด็กน้อยเนาะค่ะ ก็ต้องได้คอยบอกคอยสอน ก็เลย ก็เด็กน้อยผลัดบ้านผลัดเมืองมาเนาะ บ่เคยห่างตายาย
ได้มินรู้ไหม
พ่อแม่ก็ต้องมาเชียร์ยาย
การแต่ง การแต่งหน้าเนี่ยรองพื้นน่ะหนูคิดว่า
อืม
ตอนอยู่บ้านน่ะหนูไม่เคยได้ใช้ครีมอะไรสักอย่างเลยนะ
อืม
ไม่เคยได้ทาครีมไม่เคยได้รู้จักครีมเลยว่า
อา ๆ พอมาอยู่นี่ได้ทาใช่ไหม?
ใช่ค่ะแล้วก็นมที่อยากกินก็ได้กินทั้งหมดเลย
อืมใช่ ก็แม่ผึ้งพ่อภูเขารักหนูลูก ยายตาก็รักหนู จั่งซี้แหล้วก็ไปซื้อเอานมมาไว้ท่าลูกท่าหลานกินเฉยซี้แหล้วค่ะ เฮ็ดจั่งใดได้แหล้ว ลูกหลานเราเนาะ เราก็ห่วงเขา ก็อยากให้มาอยู่นำแล้วก็ส่ำลูกส่ำหลานค่ะ ก็แม่นส่ำลูกหลานเจ้าของรักแพงส่ำลูกหลาน
ขนาดพี่มังกรน่ะยังลงทุนขนาดนี้เลยซื้อซุปซาอูปุ่นน่ะ
อืม พี่มังกรซื้อชุดไซอิ๋วพู้นแหล้ว
อืมใส่อิ๋วซาอูเอียกนี่
ไซอิ๋วเอ้ย ซาอุก็แม่นยายเพชรพู้นแหล้ว
<laughs>
ก็แม่นหนู ไอ้แม่ ไอ้มังกรนี่ชุดไซอิ๋วเพิ่นสิเอามาอั่น
ซื้อซีอิ๊ว
ใส่งานวันเกิดน้องสาวเพิ่นค่ะ เอาจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเราเด้อค่ะเด้อ ให้ติดตามให้รักแพงน้องธิดาลาว น้องปรารถนา น้องไอ แม่เจี๊ยบ พ่อเค พ่อภูแม่ผึ้งนี่ล่ะค่ะ
พ่อแดง
พ่อแดงพร้อม พี่มังกรพร้อม
อืม
ก็ฝากเบิ่งฝากแยง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาติดตามช่องยายอรุณตาสมหวัง
ตาพร้อม
ตาสมหวังคนเลี้ยงหลาน หรือเพจยายอรุณตาสมหวังนี่ล่ะค่ะ ผู้ดูแล support เรื่องการอยู่การกินอีกผู้หนึ่งก็คือลุงชันค่ะ ป้าพิมพ์ ยามเวลาสิไปห้องอัดห้องหยังสิหรือว่ามาพักมาแวะหลาน สิเอาผลหมากรากไม้บ่ได้เอามาเป็นกิโลเดะค่ะ เอามาเป็นถุงละสิบโล
อืม
<laughs> แนวอยู่แนวอยากเตรียมมาไว้ให้ค่ะ ไปพู้นก็สิซื้อไปให้บ่อึดบ่อยากแม่นบ่ลูก
ค่ะ
เพราะว่าลุงชันเพิ่นก็รักน้องธิดาลาว
<coughs>
น้องปรารถนา น้องอ้ายจั่งซี้นะคะ ดูแลเพราะว่า อั่น ลุงชันนี่กับแม่ผึ้งเป็นลูกของยายอรุณนี่มีลูกสองคนค่ะ อ้ายกับน้อง ยายสิเลี้ยงให้รักกันแพงกัน ดูแลกัน อ้ายกับน้องคู่นี้สิบ่เคยผิดกัน สิบ่เคยเอิ้นกูเอิ้นมึง มีตั้งแต่น้องผึ้ง อ้ายจั่งซั้นน้องจั่งซี้นะคะ
ไอชั่น
แม่น อ้ายน้องก็สิเอิ้นอ้ายชัน
อืม
เพิ่นสิรักแพงกัน ยายก็เลยเลี้ยงลูกให้รักกันค่ะ มีหยังก็ให้รักกัน ยายอรุณดีใจหลายหลายค่ะที่เห็นน้องกับอ้ายรักกัน ความสุขของพ่อแม่เนาะค่ะก็คือลูกเรารักกันแพงกัน บัดนี้มาตกช่วงหลาน ยายอรุณก็สอนให้พี่มังกรรักน้องธิดา น้องนกยูงก็รักน้องธิดา รักน้องนะโมนำเด้อหมู่เจ้าก็ได้ว่าซั้นบอกธิดาลาว พี่น้องต้องรักกันเคารพกัน อันนี้คือยายสอนลูกสอนหลานไว้ ธิดารักหมู่เอื้อยหมู่อ้ายบ่ล่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีขนมให้กิน
อืม
มี
มีทุกแนว
มีทุกแนวหนูฮักหมดนี่ล่ะ
อ่า เพราะว่าหมู่อ้าย
ทุกคนน่ารักหมด
ทุกคนน่ารัก แต่ทุกคนก็ให้โอกาสน้องธิดาลาวมากๆ โดยเฉพาะพี่มังกรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนมีข้อดีหมดเลย
อืม ใช่ ดีหมดซุคนล่ะค่ะ เราอย่าไปมองในข้อบ่ดีของเพิ่น เราเอาแต่ข้อดีๆมันสิทุกข์ใจเรา
มันสิทุกข์ใจ
อันนี้คือยายสิสอนน้องธิดาลาวค่ะ อย่าไปมองผู้อื่นในว่า เออ ผู้นั้นก็บ่ดี ผู้นี้ก็บ่ดี จั่งซั้นจั่งซี้ สิ่งที่ดีคืออยู่ในใจของเราค่ะ ทุกคนสิให้ดีถูกใจเราหมดบ่ได้ แต่เรายังถูกใจเจ้าของบ่ได้หมดซุอย่าง เพราะฉะนั้นยายเลยบอกว่า เราจงมองและจงเอาสิ่งที่ดี ข้อที่ดีของผู้อื่น มาไว้ในใจเรา เพื่อเราสิได้มีความสบายใจ บ่ทุกข์ใจ บ่ต้องไปมองข้อเสียเพิ่น บ่ต้องไปเอาข้อเสียเพิ่นมาคิดมาเว้า ยายบอกลูกบอกหลานนะคะ ก็เลยสอนน้องธิดาไว้จั่งซี้นำ ฟังบ่ล่ะยายสอน
ฟังอยู่จ้านิดนึง
เฮ็ดนำบ่ล่ะ
กะบ่จ้ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
นั่น ให้เว้าฟังแหน่ค่ะ เป็นตาแสเขียนอยู่เดะเนาะ
หนูก็ทำตามทุกอย่างนะ
อืม <laughs> ลิงน้อย <laughs> อ้าว คลิปนี้เราก็ฝากพ่อฝากแม่ส่ำนี้ล่ะเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ไอคิวเต็มร้อยหนูเนี่ย
เออๆ เอิ้นพู้นล่ะ
จนเกินพุ่นละ
โอ๊ย มันนี่มันกลายแล้วลูก มันกลายแล้ว ยายว่ามันกลายร้อย มันไปทางเขาแน่แล้วล่ะ
แม่นแล้ว
มันสิป่วงๆแล้วล่ะ <laughs> จ้า
ไม่
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ